มาอีหลอกเดิม ก็เมนูผัดผักคะน้าจ้ะ ใส่น้ำมันหอย ผัดกะเพราไก่ใส่กะเพราอกไก่จ้ะ อันนี้ก็ใส่เต้าหู้น้ำผัดกะเพราใส่เต้าหู้น้ำ นี่กะเพราเฮาจ้ะ นี่เครื่องพริกผัดจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องนี่เครื่องเคียงมัน ค่อยก็จะลงมือผัดกะเพราก่อน ผัดกะเพราก่อนจ้ะ อันนี้เสร็จแล้วจ้ะ ต้มต้มข้าวโอ๊ต อืม โอ้ยกะเพราข่อยอยู่ซ้าย นี่กะเพราข่อยเกียมก่อน เสร็จเฮาเฮาเสร็จแล้วเฮาก็จะใส่พริกไปจ้ะ ใส่พริกที่เรามีอยู่ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไปโลด แล้วก็เอาไว้ใส่กับผักคะน้าจักหน่อย นี่ นี่ผัดกะเพรา ผัดกะเพรานี่ อันนี้ส่วนนี้เอาไว้ใส่ผักคะน้าจักนิดหน่อยจ้ะ บ่ได้ใส่หลายหรอก นี่พี่น้อง มันเดือดแล้วเราก็เอาไก่ใส่เลยจ้า นี่ เอาไก่ใส่ลงไปเลย มันเดือดคันมันเดือดแล้วนะ มันเดือดแล้ว แล้วก็เอาไข่เอาไก่ใส่ลงไปเลยจ้า <coughs> ว่าฉุน พร้อมกับเต้าหู้ ใส่ลงไปพร้อมกันโลด <coughs> โอ้ยฉุนฉุนหลายพี่น้อง คอยฉุน อุ้ย ผัดกะเพรา ผัดกะเพราอกไก่ <coughs> บ่มีเสียงเลยเด้อพี่น้องเด้อข่อย เดี๋ยวถามมันสุกก่อนแล้วก็มาเบิ่งตอนปรุงจ้ะ อืม ผัดกะเพรายายแก้ว นี่ เอ้ย ตายห่าแล้ว ก็ ไอ้นั่นข่อยง่วมแม่พี่น้อง เอ้าเฮาจะปรุงรสเลยจ้ะ เฮาก็ใส่ อืม น้ำมันหอยลงไปเลย อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องมันจะเค็ม ข่อยจะเอาปลาแดกใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง อืม เขย่าขวด ยังไม่ได้เขย่าขวดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย ผัดกะเพราข่อยแปลกเด้อ ข่อยใส่ปลาแดกจักหน่อยเด้อพี่น้อง ให้ข่อยใส่ปลาแดกจักหน่อยก่อน อืม มันจะได้นัวนัวจ้ะ แล้วก็คุเลเลยจ้ะ แล้วก็ผัดกันเนี่ยผัดไปให้น้ำมันแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำมันแห้งจักหน่อยนึงคำผู้ใดมักซดน้ำก็บ่ต้องให้มันแห้งหลาย แต่ยายแก้วมักซดน้ำด้วยผัดกะเพราอีหยังก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นน้ำ ได้ซดจ้ะ ซิมเบิ่งก่อน เลิศประเสริฐศรีจ้ะ นี่ เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแห้งๆว่ะ บัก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 เลยนะ เห็นบ่พี่น้อง นี่เดือด มันเดือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะใส่อันนั้นแล้วพี่น้อง ข่อยจะใส่กะเพรา มาพี่น้องใส่กะเพรากันเลยจ้ะหวมลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายๆจากใบกะเพราอ่ะ มันจังแซ่บ มันจังเผ็ด มันจังเผ็ด มันจังฮ้อน จ้ะ เอ้ยข่อยอ่ะ อืม ชิกชักชิกชักกับถ่ายรูปไปน้ำพี่น้องเอ้ยข่อย ถ่ายผู้เดียวเด้ มือเดียวถ่ายเดียวจ้ะ ถ่ายอยู่ผู้เดียวหน้ารัวโตนเจ๊แก้วเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆเลยพี่น้องข่อยบ่ได้ ประดัดประดอยประยีประดันอะไรอีหยังเลยจ้ะ ข่อยเฮ็ดจังไดข่อยก็เอาเอาลงไปจังซั่นล่ะจ้ะ พี่น้อง ผัดกะเพรายายแก้วเด้อจ้ะเนี่ยยั่วๆจ้ะ ถ่ายรูปก่อน เสร็จแล้วพี่น้องอันนี้ผัดกะเพราผัดกะเพราอกไก่ยายแก้วเสร็จแล้วจ้ะข่อยมักซดน้ำเด้อจ้ะผัดกะเพราอ่ะเออเออน้ำมาดีจ้ะ เสร็จแล้วเด้อจ้ะนี่ผัดกะเพรายายแก้วจ้า เดี๋ยวไปเมนู ไปเมนูนี่เลยพี่น้อง ไปเมนูผัดไอ้ผักคะน้าจ้ะ เมนูผัดผักคะน้า ข่อยใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อห่วมบุบเลยเด้อ ผัดคะน้า ข่อยอยู่ผู้เดียวสิแตกหมดบ่เนาะ <laughs> ข่อยจะกินหมดบ่เนาะพี่น้องเว้ยข่อยกับกล้องข่อยก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมือข่อยมัน ทรายไปใส่ไม้อยู่ผู้เดียวไหมพี่น้อง ผัดผักคะน้าจ้ะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวให้มันยุบก่อนเขามาทายไหม มันยุบแล้วพี่น้องเอ๋ยเอาไอ้น้ำมันหอยลงไปเลย ราดจวดลงไปเลยเอ้ยว่ะ เอ้ยจะใส่หลายซิมก่อน เราต้องซิมก่อนนี่พี่น้องอย่าไปใส่แบบ เทจวดจวดจัดจัดเลยเป็นบ่ได้เด้เค็ม เราต้องซิมก่อนว่ามันพอดีบ่ โอ้ยเพื่อโตนลงมาเฮ็ดหยังน้อ เอาผัก ผัดผักให้มันสลดจ้ะ แล้วก็จะปิดฝาไว้ให้มันไอ้นั่น ซิมก่อนเด้อจ้าพี่น้องซิมรสชาติก่อน อืมแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยข่อย พี่น้องปองป่ายสุขุสุขุน ผัดผักคะน้ายายแก้วเด้อเนี่ย แซ่บหลายหลายพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่ อาหารข่อย เสร็จแล้วอันนี้ผัดผักคะน้าจ้าพี่น้องไป ไปกินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อนี่ เสร็จแล้วจ้าผัดคะน้าเขียวๆจ้ะเนี่ยฉ่ำๆเลยพี่น้อง เห็นบ่อันนี้ข้าวโอ๊ตข้าวต้มข้าวโอ๊ตจ้ะ กินมื้อเช้าแต่ใกล้จะเที่ยงแล้วบ่ทันได้กินเลยจ้ะ มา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 แซ่บน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อสวัสดีเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าอันนี้เมนูผัดกะเพราอกไก่จ้า อันนี้ก็เป็นเมนูผัดผักคะน้าจ้ะ ผัดผักคะน้า มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อค่ะ แล้วก็ เมนูข้าวยายแก้วก็เป็นข้าวข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตจ้ะ อย่าเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อข่อย ข่อยบ่ได้เอาน้ำมากินแม่จ้ะ ลุกได้บ่เนี่ย ตะแคงข่อยสิตะแคง ตะแคงซ้ายตะแคงขวา ผัดผักคะน้า มาเด้อยั่วๆยั่วๆจ้ะ อืม อร่อย กรอบ อืม อันนี้ ผัดอกไก่ ผัดกะเพราอกไก่ ผัดกะเพราอกไก่ใส่ปลาแดกน้ำ <laughs> ข่อยโอ้ยพี่น้องไปตัดจังหลาย ข่อยใส่ปลาแดกน้ำพี่น้อง ผัดผักคะน้าข่อยใส่อกเออใส่ปลาแดก อืม อืมอันนี้ข้าวไรเบอรี่ เมื่อวานก็กินบะเบิด อันนี้เท่านี้สองก้อนเมื่อวานสองก้อนกินบะเบิดจ้ะแต่ละมื้อมันเสีย มันมากินข้าวโอ๊ต แต่ว่าข้าวโอ๊ตกับ ซับเนี่ยพี่น้องนะ ข้าวโอ๊ต เมนูรักษาสุขภาพด้วยพี่น้อง กินบะเบิดดอกพี่น้องก่อยอ่ะ อืมอืม ขอเอานี่บังอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เห็นตาเขา อ๋อตาเซเว่นอีกแล้วมั้ง เอาเอาเซเว่นเข้า อืม คอยก็ได้เนาะพี่น้อง อันนู้นก็ไม่เห็นอันนี้ก็ไม่เห็น อันนู้นก็ไม่เห็นข่อยอันนี้ก็ไม่เห็นข่อยมันไก่โพด อืม เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่อืม มาเด้อมาเด้อ อร่อย เยี่ยมเลย ผักคะน้ากรอบกรอบพี่น้อง <laughs> เพลงอะไรนะเพลงเนี้ย อร่อย ยายแก้วบ่มักผัดเป็นบ่ยายแก้วบ่มักสับให้มันปนๆไปพี่น้อง น่ะ ยายแก้วมักเป็นดุนๆเลยอันไก่เด้อ ลูกเต๋ามักแบบสับให้ละเอียดแล้วก็มาผัดเอ ผัดแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆน้ำกันเลย เจ้ามักกินผักคะน้าพี่น้องนะ กรอบกรอบกรอบนะ อืม กรอบกรอบกรอบเลย อืมนะ แซ่บแซ่บ รสข้าวโพด มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บน้ำกันเด้อจ้า กินปากดังเชี่ยวดัง เชี่ยวดังเหมือนแม่ลีน่าจังเลย <laughs> แต่เพิ่นกินยังเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง ข่อยเบิ้งเพิ่นตลอด นอนเบิ้งเพิ่นแม่คุณติ๋วก็เหมือนกัน คุณติ๋วก็กินยังเป็นตาแซ่บ ให้ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้ะ YouTube จ้ะ ทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้ง TikTok ยายแก้วแหละ